ใบชะพู สมุนไพรไทยที่ดีต่อสุขภาพ รู้ไหมว่าใบชะพูไม่ใช่แค่สมุนไพรธรรมดา มันช่วยลดเบาหวานไขมันในร่างกาย และควบคุมความดันได้อย่างน่าทึ่งมากไปกว่านั้น ยังช่วยบรรเทาอาการปวดฟันปวดเหงือกแบบได้ผลทันใจ ถือเป็นเคล็ดลับสุขภาพใกล้ตัวที่คุณไม่ควรพลาด ใบชะพูมีสารช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดพร้อมกับลดไขมันในร่างกายทำให้เบาหวาน และปัญหาไขมันส่วนเกินไม่ใช่เรื่องกังวลอีกต่อไปเพียงดื่มชา หรือทำอาหารด้วยใบชะพูเป็นประจำสุขภาพจะกลับมาดีในแบบที่คุณต้องตกใจ ปวดฟันหรือเหงือกอักเสบใช่ไหม ใบชะพูช่วยบรรเทาอาการปวดได้อย่างรวดเร็วเพียงเคี้ยวใบสด หรือใช้ต้มเป็นน้ำล้างช่องปากไม่นานคุณจะรู้สึกความแตกต่างสดชื่นสุขภาพฟันดีขึ้นแบบเห็นผลทันตาเลย อย่าปล่อยให้ปัญหาสุขภาพสะสมจนเกินแก้มาเริ่มดูแลตัวเอง ด้วยสมุนไพรใบชะพู กดติดตามและแชร์วิดีโอนี้ เพื่อแบ่งปันเคล็ดลับสุขภาพดีให้เพื่อนๆรวมถึงค้นหาเมนูและเคล็ดลับเพิ่มเติมได้ในช่องของเราอย่ารอช้า สุขภาพดีเริ่มต้นวันนี้